สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ sportpool และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคมนะครับเมื่อวานนี้ทัศนะ1คู่นะครับอยู่ในแดนบวกสมุทรปราการแพ้ไม่ขาดต่อบุรีรัมย์นะครับ 1-2 วันนี้ครับฟุตบอลถือว่าน่าสนใจเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นะครับยังมีฟุตบอลโลกหลายโซนลงสนามนะครับในรอบคัดเลือกวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับ1คู่ในฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ3นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88NEW ทางเลือกที่ตอบโจทย์มีความครบครันทุกอย่างนะครับสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ท่านนะครับอีกช่องทางนะครับตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามคือเพจ of Spinoza นะครับ AOF สปิโนซ่าภาษาไทยซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลกแจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88 New กันได้และอีกช่องทางคือช่องบอลเต็ง88 Official บน YouTube เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ3ไปกันที่กลุ่ม B นะครับเป็นการเจอกันระหว่างออสเตรเลียพบกับโอมานคู่นี้ย้ำนะครับว่าเตะกันที่สนามกลางณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ตรงนี้ครับทำให้ความได้เปรียบของทัพซ็อกเกอร์รูเนี่ยแทบจะหมดลงไปนะครับและตรงกันข้ามน่าจะเป็นทางโอมานเนี่ยที่ดูแล้วคุ้นเคยได้เปรียบความคุ้นเคยเรื่องสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับทางออสเตรเลียเนี่ยชื่อชั้นศักยภาพประสบการณ์อาจจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดดูจากขุมกำลังทีมชุดนี้นักเตะหลายคนเนี่ยอายุค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สไตล์การทำทีมของกุนซือแกรมอาโนเนี่ยเป็นบอลที่เล่นแบบเน้นผลลัพธ์เป็นหลักครับแนวรุกวันนี้ครับตัวเก่งอย่างทอมโรจิสก็บาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้เกมรุกเนี่ยดูแล้วขาดประสิทธิภาพไปพอสมควรนะครับวันนี้ครับเจอกับทางโอมานครับซึ่งลงเล่นมา2เกมเก็บมา3แต้มแล้วก็ส่งบอลครับในยุคของกุนซือบังโกอีวานโควิชต้องบอกนะครับเป็นบอลที่มีความครบเครื่องมากขึ้นจังหวะ pressing กดดันแล้วก็เล่นเกมโต้กลับเนี่ยหวังผลได้ยิ่งเป็นบอลที่มันเนตคุมลอโต้ผมมองครับว่าแท็กติกของทางอีวานโควิชเนี่ยดูแล้วหวังผลได้มากขึ้นนะครับในยามที่ออสเตรเลียนะครับเป็นบอลที่เล่นแบบเน้นผลลัพธ์มากขึ้นนะครับแล้วก็แนวรุกชุดนี้ไม่ดุอย่างที่ไปมาเป็นต่อที่ 1.25 คู่นี้ครับเชียร์ทางโอมานมองว่าชั่วโมงนี้ครับสู้ได้อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดนะครับแล้วก็เผลอเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ถึงขั้นแบ่งแต้มได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางโอมานนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ